ทริปหนึ่ง ทริปสอง ทริปสาม หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งสองสี่หนึ่งหก กิโล กดฝั่ง ขวา กดค้างสองครั้ง ค้างครั้งที่หนึ่ง ตัวเลขจะกระพริบ ค้างครั้งที่สอง เป็นศูนย์ โอเคศูนย์กิโล แล้วก็วกกลับมา กดฝั่งซ้าย สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ไม่กระพริบแล้ว เรียบร้อยโรงเรียนจีน